สวัสดีนะครับ เนื่องจากเมื่อวานนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับนะ ไม่ได้ทำคลิปลงนะครับ เนื่องจากติดภารกิจนะครับ กลับมาบ้านไม่ทันนะครับนะ วันนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับนะ เอามาลงให้เหมือนเดิมนะครับ เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับพี่ๆนะ วันนี้ก็จะเป็นพระนะครับ หลวงปู่แผ้ว ปวโร พร้อมเลี่ยมทั้งหมดเลยนะครับ เป็นพระพร้อมเลี่ยมทั้งหมดเลยในวันนี้นะครับ เลี่ยมใหม่นะครับนะ เลี่ยมใหม่มือหนึ่งไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ มาโชว์มาที่องค์แรกนะครับนะ เป็นรูปหล่อนะครับ รุ่นสัมฤทธิ์ผลนะครับ หรือว่าที่ชอบเรียกกันก็คือรูปหล่อรุ่น 10 ล้อนะครับนะ นี่นะครับ เป็นพิมพ์ไม่รัดประคตเอว เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เลี่ยมใหม่ๆนะครับ พระสวยเดิมนะ เนื้อทองผสมนะครับ ออกวัดกำแพงแสนปีพ.ศ. 2543 นะครับ เป็นพระดีปีลึกนะครับ ราคาหลักร้อยนะ ราคาจับต้องได้ พระมีประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ วันนี้มี 2 องค์นะครับ สภาพสวยพอกันเลยทั้ง 2 องค์นะครับนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ สภาพสวยพอกันนะครับ ขอเปิดราคาเท่ากันนะครับ องค์ละ 500 บาทนะครับ เป็นพระพร้อมเลี่ยมนะพี่ๆนะ นี่นะครับ 500 บาทพร้อมส่งนะครับ เลี่ยมใหม่ๆเลยนะครับนะ ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ยกช่อฟ้านะครับ วิหารอายุยืนวัดรางหมันนะครับ ด้านหลังเป็นยันต์สวนนะ ออกเมื่อปีที่แล้วนะครับ พ.ศ. 2566 นะครับนะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะ สภาพสวยเดิมนะครับ เลี่ยมใหม่ๆเลยนะครับ ผมส่งงานเลี่ยมเองนะครับ รับประกันพระแท้นะครับนะ รับประกันพระแท้ให้ทุกรายการนะครับ นี่ สวยเดิมนะครับ หลวงปู่แผ้วเต็มองค์นะ ดูท่านอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยนะครับนะ ด้านหลังตรงกลางเป็นยันต์สวนนะครับ ยันต์กลับร้ายกลายเป็นดีหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับ ด้านบนเขียนว่าที่ระลึกยกช่อฟ้านะครับ วิหารอายุยืนนะ โค้ดเป็นคำว่าแผ้วนะครับ นี่แบบนี้นะ สวยพอกันนะครับ นี่นะครับ สวยพอกันนะ ขอเปิดราคาเท่ากันนะครับ พระพร้อมเลี่ยมมีกล่องเดิมนะ เอาองค์ละ 350 นะครับ เอาองค์ละ 350 บาทพร้อมส่งนะครับ มีกล่องเดิมให้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะ เหรียญเม็ดแตงปี 54 วัดรางหมันนะครับนะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ออกวัดรางหมันปี 54 นะครับ นี่นะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ สภาพสวยเดิมนะ เลี่ยมใหม่ๆเลยนะครับ มี2องค์นะครับนะมี2องค์นะครับสวยพอกันนะครับนะสวยพอกัน เหรียญมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับพี่ๆนะแต่แกะบล็อกเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ แกะบล็อกสวยเลยนะครับนะขอเปิดราคานะครับเอาเท่ากันนะองค์ละ500บาทนะครับขอเปิดราคาเท่ากันองค์ละ500บาทพร้อมจัดส่งนะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์นะวันนี้พร้อมเลี่ยมนะครับมี2องค์สวยพอกันทั้ง2องค์นะครับสวยพอกันเลยนะบริบูรณ์ทรัพย์เป็นเนื้อ 3K พ่นทรายนะครับบริบูรณ์ทรัพย์เนื้อ 3K พ่นทรายออกวัดกำแพงแสนปี54นะครับ ออกวัดกำแพงแสนปีพ.ศ. 2554 ปลุกเสกในโบสถ์นะครับถือว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับผมนะส่วนตัวผมเลยนะครับผมมองว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับแกะบล็อกไปหน้าหลวงปู่สมจริงที่สุดนะครับเหมือนจริงที่สุดนะครับนี่ เห็นไหมครับ ริมฝีปากจมูกแววตานะครับนะ เหรียญจริงสวยมากๆนะครับเป็นเนื้อ 3K พ่นทรายนะครับสภาพสวยเลยนะครับนะมี2องค์นะครับ เลี่ยมใหม่มือหนึ่งนะครับไม่เคยผ่านการใช้งานนะผมส่งงานเลี่ยมเองนะครับเป็นงานเลี่ยมเลเซอร์นะครับนะสวยๆเลยนะครับพระมีกล่องเดิมให้นะครับ ขอเปิดราคาเท่ากันนะครับขอเปิดราคาเท่ากันเอาองค์ละ800 บาทนะครับขอเปิดราคาเท่ากันเอาองค์ละ800 บาทพร้อมจัดส่งนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนะโอนแล้วจัดส่งเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับวันนี้นะผมส่งเลี่ยมนะครับเป็นเหรียญขออภัยนะครับเป็นพระผงนะเป็นพระผงสมเด็จมหาเสน่ห์นะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนี่ สภาพถือว่าสวยเลยนะครับนะสภาพด้านในพระสวยเดิมนะครับนี่มีปั๊มหมึก ตราวัดสีแดงตรงด้านข้างขององค์พระแบบนี้นะครับนะ เลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันนะครับนะด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับสมเด็จหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับมหาเสน่ห์นะ วันนี้มี4องค์นะครับสวยพอกันทั้ง4องค์นะครับนะสภาพถือว่าสวยพอกันนะครับขอเปิดราคาเท่ากันนะครับพระมีกล่องเดิมให้ นะครับรุ่นนี้มีกล่องเดิมให้นะครับ เปิดราคาเท่ากันเอาองค์ละ300นะครับนะเอาองค์ละ300 บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะไม่บวกค่าส่งเพิ่มนะครับมี3องค์นะครับสวยพอกันเลยนะครับนี่นะ สวยพอกันทั้งหมดนะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญแจกทานบารมี99นะครับเหรียญแจกทานหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ วันนี้นะครับที่ผมได้มานะพระส่งเลี่ยมนะเป็น ออกสีม่วงๆทองๆนะครับม่วงๆทองๆถือว่าสภาพสวยพอกันนะ นี่สีผิวใกล้เคียงกันนะครับสีผิวใกล้เคียงกันนะถือว่าสวยเดิมเลยนะครับพระรุ่นนี้นะครับราคาแต่ละรุ่นแต่ละองค์นะครับจะไม่เท่ากันนะครับอยู่ที่ความสวยของสีผิวด้วยนะครับ นี่นะครับสวยเดิมนะครับจมูกโด่งเต็มนะ นะครับด้านล่างเขียนว่าอายุยืนนะเป็นเหรียญแจกทานบารมี99หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นโค้ดเป็นยันเถาะนะ ประมาณนี้นะครับพระมีกล่องเดิมนะครับนะพระมีกล่องเดิมให้นะผิวสวยเดิมนะครับ ผมส่งงานเลี่ยมเลเซอร์นะครับนะไม่มีรอยนิ้วมือติดเข้าไปเลยนะครับพระสวยสมบูรณ์เลยนะครับ ถือว่าเลี่ยมเก็บผิวให้เรียบร้อยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะ นำไปขึ้นคอได้เลยนะครับสบายใจนะครับพระแท้นะครับนะรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับนี่นะขอเปิดราคาเท่ากันนะครับเอาองค์ละนะครับนะ องค์ละ800บาทนะครับเอาองค์ละ800บาทพร้อมจัดส่งนะครับพระมีกล่องเดิมเลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งาน นะครับพระมีกล่องเดิมให้นะเอาองค์ละ800นะครับพร้อมจัดส่งนะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญ เสมานะครับนะเหรียญเสมาปลดหนี้นะครับ หลวงพ่อทวดหลวงปู่แพ้วนะครับนะด้านหน้าก็จะเป็นองค์หลวงพ่อทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะเลี่ยมใหม่เหมือนกันเลยนะครับด้านหลังหลวงปู่แพ้วปวโรเต็มองค์นะครับนะโค้ดเป็นยันนะนะครับสำหรับพระรุ่นนี้นะออกวัดกำแพงแสนปี50นะครับปัจจุบันก็ถือว่า ไม่ค่อยพบเจอนะครับพี่ๆนะไม่ค่อยพบเจอนะครับ นี่นะ เหรียญก็จะเป็นสภาพนี้ทั้งหมดเลยนะครับพี่ๆนะสำหรับรุ่นนี้นะเลี่ยมเก็บห่วงเดิมให้นะครับนี่นะ นี้ถือว่าสวยเลยนะครับถือว่าสภาพสวยนะครับนะนี่นะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะเปิดราคาเท่ากันนะครับสวยพอกันทั้งหมดนะครับพี่ๆนะ ขอเปิดราคาเท่ากันนะครับ เอาองค์ละ650บาทนะครับนะเอาองค์ละ650บาทพร้อมจัดส่งนะครับพระรุ่นนี้ไม่มีกล่องนะครับพี่ๆนะ นี่650บาทพร้อมจัดส่งนะครับสวยพอกันทั้งหมดเลยนะครับสวยพอกันนะครับนะ650พร้อมจัดส่งนะครับต่อไปนะครับวันนี้ผมได้มาเป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะครับนะ ขออภัยนะครับไม่ใช่ใบขี้เหล็กนะ เป็นเหรียญใบสาเกนะครับเหรียญใบสาเกนะครับเป็นรุ่นยอดนิยม1ใน10ของพระเครื่องหลวงปู่แพ้วเปาวโลนะครับ พระมีประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับนะ นี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับอันนี้ผมคัดมาแบบสวยๆเลยนะครับสวยพอกันทุกองค์นะ นี่นะครับสวยพอกันทุกองค์นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะ เลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับพระมีกล่องเดิมนะพระมีกล่องเดิมนะครับ พุทธคุณนะครับประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับนะ นี่นะครับฉลองอายุ90ปีตรงกลางเป็นยันนะครับ วัดรางหมันออกปี55นะครับนะจัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2555นะครับสภาพสวยพอกันนะครับนะสภาพถือว่าสวยพอกันทุกองค์เลยนะครับ ขอเปิดราคานะครับนะ เอาองค์ละ1,300นะครับ พระพร้อมเลี่ยมมีกล่องเดิมนะครับ ราคานี้นะครับ1เลย พี่ๆได้รับพระแท้แน่นอนนะครับนะ2นะครับ พระสวยแน่นอนไม่ต้องลุ้นนะครับนะพระสวยแน่นอนนะครับ ได้รับพระแท้พระสวยแน่นอนเลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ งานเลี่ยมปราณีตเลยนะครับนะ ราคานี้ได้รับพระแท้พระสวยแน่นอนนะครับ เอาองค์ละ1,300นะครับนะ เอาองค์ละ1,300พร้อมจัดส่งพระมีกล่องเดิมให้นะครับ มี4องค์ด้วยกันนะครับในวันนี้นะครับนะ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็มีมาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ